4 ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับโรคไตนะคะ ที่หมอไตได้ยินมาบ่อยที่สุดวันนี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาพูดให้ทุกๆคนฟังว่าความเชื่อผิดๆเนี้ยมันมีอะไรบ้าง แล้วเราเป็นหนึ่งในคนที่เข้าใจผิดอยู่หรือเปล่านะคะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่องของหมอไตเพื่อคนไข้โรคไต แล้วก็คนที่รักสุขภาพทั่วๆไปเหมือนเดิมนะคะ อัปเดตคลิปความรู้ทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์ 1 ทุ่มตรง ใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ หรือว่าความรู้ดีๆแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้หมอด้วยนะคะ มาที่ข้อแรกกันเลยนะคะ เขาเชื่อกันว่าถ้ามีอาการปวดหลังเนี่ย อันนี้เป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าจะเป็นโรคไต ก็ต้องบอกว่าความเชื่อนี้เนี่ยเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องแบบ 100% นะคะ เพราะว่าโรคไตเนี่ยมีแค่ไม่กี่โรคที่ทำให้มีอาการปวดหลังได้นะ ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆของหมอนะคะ ก็คือคลิปที่บอกว่าปวดหลังแบบไหนระวังเป็นโรคไตเนี่ย ก็จะมีแค่2โรคเท่านั้นเองนะคะ ที่ทำให้มีอาการปวดหลังได้นะ อันแรกเนี่ยก็คือนิ่วในไตหรือว่านิ่วทางเดินปัสสาวะนะคะ คนไข้เนี่ยจะมาด้วยอาการปวดหลังตรงบริเวณบั้นเอว ก็คือด้านหลังใต้ชายโครง จะเยื้องไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้เป็นตำแหน่งของไตนะคะ แล้วถ้าวันดีคืนร้ายเนี่ยเจ้านิ่วมันหลุดลงมาในท่อไต ตรงนี้ก็จะมีอาการปวดแบบบีบๆร้าวลงหน้าขาได้เลยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีอาการปัสสาวะปนเลือด หรือว่าปัสสาวะเป็นก้อนนิ่วก้อนกรวดหลุดออกมาก็ได้นะคะสำหรับโรคที่2นะก็คือติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ โดยเฉพาะตรงบริเวณกรวยไตนะคะ ก็คือกรวยไตอักเสบติดเชื้อนั่นเอง คนไข้เนี่ยจะมาด้วยอาการไข้หนาวสั่นปวดหลังปวดบั้นเอวนะคะ แล้วก็มีอาการปัสสาวะขุ่นแสบขัด หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีปัสสาวะปนเลือดด้วยก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแค่โรคไต2โรคนะคะ ที่ทำให้มีอาการปวดหลังได้นะ ส่วนโรคไตอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไตวายเรื้อรังจากโรคประจำตัวเดิมนะคะ อย่างเช่นเป็นเบาหวานนะคะ เป็นความดัน เป็นแพ้ภูมิตัวเอง SLE นะ หรือว่าจะเป็นไตวายเฉียบพลันนะคะ เช่นเนื้อไตอักเสบเนาะ ท่อไตอักเสบ หรือว่าเส้นเลือดฝอยในไตอักเสบ ตรงนี้เนี่ยไม่ทำให้เกิดอาการปวดหลังนะคะ ต้องบอกว่าอาการปวดหลังเนี่ยส่วนมากนะมักจะเป็นอย่างอื่นมากกว่านะ อย่างเช่นเป็นกล้ามเนื้ออักเสบนะคะ เอ็นอักเสบ หมอนรองกระดูกเสื่อมนะคะ กระดูกสันหลังเสื่อม อันนี้มักจะทำให้เกิดอาการปวดหลังมากกว่าโรคไตของหมออีกค่ะ ต่อมาข้อที่2นะคะ เขาเชื่อกันว่าโรคไตเนี่ยเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องญาติสายตรงเราไม่เป็นโรคไตเลยเนี่ย เราก็ไม่เป็นโรคไตหรอก ก็ต้องบอกว่าความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง 100% นะคะ เพราะว่าโรคไตมีแค่ส่วนน้อยเท่านั้นค่ะ ที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นเป็นถุงน้ำในไตชนิดที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะ ภาษาอังกฤษหรือศัพท์แพทย์เนี่ยก็คือ ADPKD นะคะ มันย่อมาจาก Autosomal Dominant Polycystic Kidney Disease ชื่อยาวมากๆ ไม่ต้องไปจำนะคะ โอกาสเกิดเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะ ก็คือแค่1ใน500ถึง1ในพันน่ะ ลองนึกดูนะคะ คือเด็กเกิดมา 1,000 คนเนี่ย จะมีแค่1คนเท่านั้นนะที่เป็นโรคนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีอีกแค่ไม่กี่โรคนะคะ ที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่า โรคไตเองเนี่ยส่วนมากนะคะไม่ได้ถ่ายทอดทางพันธุกรรม แต่มาจากพฤติกรรมการกินอาหารการใช้ชีวิตของเรามากกว่านะอย่างปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยว่าโรคไตวายเรื้อรังที่เจอกันเยอะที่สุดเลยเนี่ยก็คือมาจากความดันกับเบาหวานค่ะ ซึ่งความดันกับเบาหวานมันทำไมก็มาจากการใช้ชีวิตแล้วก็พฤติกรรมของเรานั่นแหละนะสมมติถ้าเกิดว่าเรากินไม่เลือกเลยนะคะ กินหวานมากๆ กินเค็มจัดมากๆเนี่ยจนเกิดภาวะความดันเป็นเบาหวานเนี่ยสุดท้ายแล้วนะคะไตของเรามันก็จะเสื่อมเกิดภาวะไตวายเรื้อรังจากโรคประจำตัวนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปโทษกรรมพันธุ์นะคะ โทษจากพฤติกรรมแล้วก็การกินอาหารของเรามากกว่าค่ะ ต่อมาข้อที่3นะคะเขาบอกว่าโรคไตเนี่ยมันเกิดจากการกินเค็มเท่านั้น ก็ต้องบอกว่าความเชื่อนี้เนี่ยเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องแบบ 100% นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการกินเค็มเนี่ยไม่ได้เป็นสาเหตุของโรคไตโดยตรง แต่ว่าเป็นสาเหตุของโรคไตแบบทางอ้อมค่ะ เพราะว่าการที่เรากินอาหารเค็มหรือว่าอาหารที่มีแร่ธาตุโซเดียมสูงเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดโรคความดันโลหิตสูงเนาะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีการศึกษาแล้วว่ามีความเสี่ยงกับการเกิดภาวะเบาหวานมากขึ้นประมาณเกือบๆ2เท่านะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าเรามีภาวะความดันกับเบาหวานเนี่ยมันก็ทำให้มีภาวะไตวายเรื้อรังในอนาคตตามมาได้ ส่วนใครที่อยากรู้นะคะว่าสาเหตุของโรคไตจริงๆแล้วมีอะไรบ้างเนี่ยสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆของหมอคลิปนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายเลยนะคะ ที่มีคนมาถามหมอบ่อยที่สุดเลยก็คือบอกว่าถ้าเราจะรู้ว่าเป็นโรคไตเนี่ยก็คือต้องบวมแล้วนะแบบขาบวมกดบุ๋มแล้วปัสสาวะออกน้อยแล้วนะหรือว่าหนังตาบวมแล้ว ก็คือต้องบอกเลยว่าข้อนี้ผิดค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรคไตช่วงแรกมันไม่มีอาการนะคะ การที่เราจะรู้นะว่าเราเป็นโรคไตหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องเจาะเลือดแล้วก็ตรวจปัสสาวะนะ เจาะเลือดตรวจอะไรบ้างนะคะ ก็คือค่าไตคือครีเอตินีนนะคะแล้วก็ดูค่าการทำงานของไตก็คือ GFR นั่นเอง เราก็อาจจะดูปัสสาวะร่วมด้วยนะคะ คือการตรวจ urine analysis ค่ะ เพื่อดูว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะหรือเปล่า มีเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาวผิดปกติออกมาในปัสสาวะหรือเปล่า อันนี้ต้องตรวจนะคะถึงจะรู้ ถ้าไม่ตรวจเนี่ยจะไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่อายุเกิน 35 ปีขึ้นไปเนี่ยควรจะมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำสม่ำเสมอทุกปีนะ อาจจะปีละครั้งนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีโรคประจำตัวอยู่เดิมที่มีความเสี่ยงจะเป็นโรคไตนะคะ อย่างเช่นเป็นเบาหวาน เป็นความดันเนาะ เป็น SLE อยู่เดิมนะคะ ก็คือแพ้ภูมิตัวเองใช่ไหม หรือว่ามีการใช้ยาสมุนไพร ยาต้ม ยาหม้อ ยาชุดนะคะ อาหารเสริมต่างๆเนี่ย คือกินยาแบบบางทีอาจจะมีกินยาแก้ปวด NSAID เป็นประจำเนี่ย อันนี้แนะนำเลยว่าควรจะตรวจค่าไตเนี่ยอย่างน้อยนะคะ ประมาณทุก 6 เดือนค่ะ ไม่งั้นเนี่ยไม่มีทางรู้เลยนะคะ ว่าจะเป็นโรคไตหรือเปล่า ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นความเชื่อ 4 ข้อนะคะ ที่มีคนไข้ชอบมาถามหมอบ่อยที่สุดเลยว่าความเชื่อแบบนี้เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าหมอก็เลยเอามาสรุปให้ฟังนะสำหรับใครนะคะที่มีความเชื่อที่ไม่แน่ใจว่ามันถูกหรือมันผิดเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาถามกันได้เลยค่ะ